ที่รักแซ่บบ่
Very อร่อย
อร่อยหลายบ่
อร่อย
อู้
Five star.
บื้อยี่สิเป็นได้เฮ็ดให้กินอยู่รู้จักย่องกินเป็น
แม่
Very อร่อย number one น้ำส้ม
เอ้ยบางสูย่องกูเอามาไข่กำลังใจด้วยนี่
โอ้
เร็วๆโอ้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 
เออ one more.
เฮ้ยแต่มันเป็นขัดคนนี้
ยมี เอาอีห่านี่มึงเป็นหยังอีก
เออเออเออ
มึงเป็นอีหยัง
แต่มันคักคัก
มานางสอดนางแนม มึงน่ะไปเฮ็ดกับผัวมึงได้แล้ว
บ่เฮ็ดดอก
จักน้อยเขากับปลามึงทิมไหนยังกับบ่เฮ็ดนี่เพราะว่าฆ่ากูเขาปลาทิมเราเนี่ยนี่
คอยมีน้ำมันพาอยู่แม่
ไปด่ากูเนี่ย
ไปก่อน
ไปหนีหนีมึงอย่ามาขัดจังหวะขัดอารมณ์ยามกูกิน
บ่กินดอก
ไปหากินกูเฮ็ดแล้วมันนางจอบยำแนมกู
คอยจะไปเที่ยวงาน
เที่ยวงานอย่างมึงก็ต้องไปเลยมื้อนี่มึงใส่เงินกูนี่คักใส่คักคัก จักน้อยไปเที่ยวงานเดี๋ยวกูแม่ขอขอเงินอีกแม่ห้าร้อยเบิดมือเบิดเว้นอีห่านี่
เขาจมแต่โอ๊ยจะสิเป็นไบโพล่าแล้วแม่เด้อ
เฮ้ยกูบ่จมมึงสิกระเตื้องบ่ กูบ่จมสิสิอยู่ได้บ่บ่มีผู้เฮ็ดหยังจักคนน่ะ
อืมอืม